เขมรคลุ้มคลั่งบุกเพจ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย ทวงถามทำไมไม่มีธงเขมรในเข็มขัดแชมป์เหมือนชาติอื่นๆเขา สาเหตุของการคลุ้มคลั่งนี้เกิดจากเพจ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยได้โพสต์ข้อความให้เกียรตินายขนมต้มพร้อมภาพเข็มขัดแชมป์ โดยที่หัวเข็มขัดเป็นรูปนายขนมต้มกำลังไหว้ครูอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยธงชาติของชาติสมาชิกทั้งหมด เมื่อชาวกัมพูชาได้เห็นรูปนี้แล้วเกิดอาการงงแงเพราะมองแล้วมองอีกก็ไม่มีธงชาติกัมพูชาในเข็มขัดต่างได้ทวงถามว่าทำไมถึงไม่มีธงกัมพูชากับเขาบ้าง ดับเบิลยู บี ซี ไม่เห็นหัวกัมพูชาหรืออย่างไร หลายคอมเมนต์ได้ขิงใส่คนไทยโดยพูดถึงรายการมวยไทยไฟท์ที่นักชกกัมพูชาชนะไซโยกของไทย คนไทยบางคนบอกว่าดูถูกมวยไทยอย่างนี้อยากให้คุณชาตรีเจ้าของรายการวันแชมเปี้ยนชิพได้เห็นจะได้ไม่ให้นักสู้จากกัมพูชาไปชกรายการนี้ เนื่องจากคุณชาตรีเป็นคนชาตินิยมคนหนึ่ง บางคนก็มาอธิบายเพื่อหวังให้คนกัมพูชาเข้าใจสาเหตุที่ไม่มีธงกัมพูชาในเข็มขัดเพราะกัมพูชาไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยแต่ความหวังที่จะให้คนกัมพูชาเข้าใจนั้นดูจะริบหรี่ยิ่งกว่าแสงหิ่งห้อย เราจะไปฟังความเห็นกันครับว่าคนกัมพูชาและคนไทยได้มีทัศนคติกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างเริ่มที่ความเห็นแรก โดยกัมพูชาคนแรกบอกว่าคนออกแบบเข็มขัดคนนี้กล้ามากที่ไม่ใส่ธงชาติกัมพูชาลงในเข็มขัดแชมป์ ความเห็นต่อมาบอกว่ากลัววิชามวยเขมรดังไงเลยไม่กล้าใส่ลงไป ความเห็นต่อมาคนไทยบอกว่าแก่มากแล้วเลิกดมกาวได้แล้วดูแลสุขภาพด้วย ความเห็นต่อมาคนกัมพูชาบอกว่าธงชาติกัมพูชาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับกัมพูชาและประชาชนทุกคน ไม่มีธงบนเข็มขัดก็ไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญคือนักสู้ของเขมรสามารถเอาชนะได้ในรายการไทยไฟท์เข็มขัดไทยไฟท์เส้นนี้ก็น่าอัศจรรย์ ความเห็นต่อมาชาวกัมพูชาบอกว่ามวยไทยเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมากกว่า ห้าสิบ ประเทศ ความเห็นต่อมาดูเกือบสิบรอบไม่เห็นธงเราเลยไทยเห็นบอกแนเดอร์ ความเห็นต่อมาตอบกลับว่าประเทศมึงไม่ได้เป็นสมาชิกอย่าโง่ ความเห็นต่อมาบอกว่านี่คือองค์กรมวยไทยไม่มีประเทศกัมพูชาเพราะประเทศของคุณไม่ได้เป็นสมาชิก นี่มันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วทำไมยังโง่อยู่ ระบบการศึกษาของกัมพูชามีปัญหาหรือว่าคุยกับชาวโลกไม่เข้าใจ กัมพูชาคนต่อมาได้พูดถึงประเทศไทยว่าดูหมิ่นชาวเขมรไม่แม้จะปรากฏรูปธงชาติเขมรกลัวจะได้สัญชาติเขมรถึงขั้นละทิ้งลากเหง้า ชอบขโมยวัฒนธรรม ความเห็นต่อมาบอกว่ามวยไทยไปสากลนานแล้วเหม็นเพิ่งจะเริ่มมีตอนที่องค์บากภาคหนึ่งออกฉายเองแล้วจะมีธงชาติในเข็มขัดได้ยังไง ความเห็นต่อมา ไม่มีธงเขมรมวยเขมรคุณภาพต่ำโบกาตอของคุณคือการแสดงเต้นที่มีประวัติศาสตร์ปลอมๆของคุณไปหลอกคนของคุณไม่ใช่โลกนี้ กัมพูชาคนต่อมาบอกว่าประเทศที่ขโมยดินแดนและวัฒนธรรมของคนอื่น คุณละอายใจไหม ความเห็นต่อมาบอกว่าเมื่อไรจะได้ชมมวยขุนขแมร์ต้นฉบับต่อยกับมวยไทยให้เป็นบุญตาสักที่ ความคิดเห็นต่อมาคนไทยมองนครวัดเป็นก้อนหินสกปรก คนเขมรต้องมาดูปราสาทหินในประเทศไทยมีมากมาย และซ่อมแซมตามหลักวิชาการ หินทุกก้อนมีการลงหมายเลขและคนไทยก็ไม่เยี่ยวใส่ ความเห็นต่อมาบอกว่าเขมรมีวัฒนธรรม มีโบราณสถานแต่สิ่งเดียวที่เขมรไม่มีคือสมอง ความคิดเห็นต่อมามวยที่ก๊อปมาจากการแสดงของสตันแมนไม่มีที่มาสร้างหลักฐานปลอมๆขโมยวัฒนธรรมไทยแต่โบกาตอไม่มีที่ยืนในสังคมโลกมวยปลอมหลอกได้แต่เขมรจะนำออกมาสู่ชาวโลกแต่คนทั้งโลกเขาฉลาดดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจ ความเห็นต่อมาคนกัมพูชาพยายามอธิบายให้คนในชาติเข้าใจโดยเขาบอกว่ามันเป็นเข็มขัดแทนถึงประเทศไทยทำไมบางคนอยากได้ธงชาติกัมพูชา ไม่ต้องพูดถึงธงชาติกัมพูชาไม่ใช่กีฬาของเรา ธงประจำชาติไม่มีก็ไม่เป็นอะไรหรอกเพราะเราไม่ได้เป็นสมาชิก และไม่มีนักกีฬาไปแข่งด้วย กัมพูชาคนต่อมาบอกว่าความจริงก็คือความจริงคุณเป็นของใครในใจคุณควรรู้ จากนั้นมีคนไทยไปตอบว่าจาพนมผู้คิดค้นท่าต่อสู้ในหนังองค์บากเขมรเห็นว่ามันดีเลยเอาไปก๊อปต่อจาพนมคืออาจารย์ของเขมร คนไทยอีกคนบอกว่าความจริงก็คือท่าร่ายรำของโบกาตอไม่มีอะไรที่เหมือนมวยไทยเลยส่วนคุณขแมรเพิ่งคิดค้นมาใหม่โดยท่าส่วนใหญ่เอามาจากหนังเรื่ององค์บาก ความเห็นต่อมา พยายามมองหาธงรอบเข็มขัดแต่กลับมองไม่เห็นธงกัมพูชาหรือหาไม่เจอ ความเห็นต่อมาตอบว่าไม่ได้เป็นสมาชิก กัมพูชาอีกคนบอกว่าศิลปการต่อสู้ของเขมรดีกว่าของไทยจึงไม่ใส่ธงกัมพูชา ความเห็นต่อมาความรักชาติทำให้ตาบอด ผลงานของพลพจน์ ทูนธีราก็แพ้นกนักมวยไทยมาก่อนถึงสามครั้งไม่พูดถึงบ้าง ความคิดเห็นต่อมาประเทศไทยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยการลอกเลียนแบบและคนไทยก็เป็นคนที่ดูถูกการลอกเลียนแบบเสียเองเช่นหนุมานมวยเขมร ศิลปการต่อสู้นครวัดและอื่นๆ อย่าพยายามสร้างการแข่งขันที่ไม่ดี ความเห็นต่อมาเมนไปเอาหลักฐานที่กำแพงมาดูก่อน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไปลงทะเบียนกับ ดับเบิลยู บี ซี นะร้องไห้ต่อไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย ความคิดเห็นต่อมา ทำไมคุณมองข้ามกัมพูชาประเทศของฉันมีศิลปการต่อสู้แบบเขมร ทำไมคุณไม่ใส่ธงลงในเข็มขัดแชมป์ชัยชนะของศิลปการต่อสู้เขมรโบราณ ความเห็นต่อมาตอบกลับว่าโง่ก็แค่เงียบ ความเห็นต่อมาวัฒนธรรมเขมรกับคนฉลาดฉลาดที่พวกคุณคุณภูมิใจกันมันตายไปหมดพร้อมยุคเขมรแดงแล้วจ้า หยุดมั่นเนอะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าก็มีโบกาตอแล้วไงทำเอาเองสิสมาพันธ์มวยไทยโลก ดับเบิลยู บี ซี เขามีสมาชิกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ประเทศทั่วโลก เขมรก็ไปทำเข็มขัดยูเนสโกสิถ้าจะเข้ามาในสมาพันธ์ ยอมรับได้ไหมล่ะกับชื่อมวยไทยเดี๋ยวก็งอแงอีก ใครเขาจะอยากชวนกันล่ะครับชอบทำตัวน่ารังเกียจยังไม่รู้ตัวอีก ความคิดเห็นต่อมาคนไทยบอกว่าหยุดใช้ธงชาติเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของวัฒนธรรมของประเทศอื่น สังคมโลกเกลียดคุณ ความคิดเห็นต่อมา ทำไมไม่มีธงชาติกัมพูชา ความเห็นต่อมากัมพูชาไม่มีมวยไทย มีแต่โบกาตอ พูดง่ายๆ คือไม่มีใครยอมรับพวกเขา กัมพูชาคนต่อมาบอกว่า พวกเขายอมรับแล้ว กัมพูชามีโบกาตอและกุนเขมร ความเห็นต่อมาโบกาตอกับกุนเขมรไม่ใช่มวยไทย เป็นแค่การแสดงของลิงเท่านั้น หยุดโวยวายและยอมรับความจริง ความเห็นต่อมาเข็มขัดแชมป์โลก แต่ไม่มีธงชาติกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมา การต่อสู้ของกัมพูชาคือการเต้นรำของลิง อย่าเอาไปเทียบกับมวยไทยที่ได้แชมป์และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก กัมพูชาคนต่อมาบอกว่า โปรดอย่าเชิญคุณเขมรมาร่วมงานเล็กๆนี้ มวยไทยไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับคุณเขมร จะสงสัยไปทำไมที่ไม่มีธงกัมพูชา ความเห็นต่อมาเขมรไม่มีมวยตั้งแต่แรก จะมาเรียกร้องอะไร ถ้าจะต่อยมวยไทยก็ต่อยไปไม่ได้ว่า เพราะมวยไทยคือระดับโลก นิยมเล่นกันทั่วโลก ส่วนศิลปะการต่อสู้สิงโตปลอมๆของเขมรแบบโบกาตอก็ทำเพจแยกไปสิ จะมาละลานงอแงเพจมวยไทยทำไมอีของปลอม ปลอมทั้งประเทศ ต่ออีกความเห็นนะครับ คนกัมพูชาบอกว่า โจรก็ยังคงเป็นขโมย ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามหลอกลวงผู้อื่นมากแค่ไหนก็ตาม อยากขโมยทุกอย่าง ขโมยมาเป็นของตัวเอง ถ้าขโมยไม่ได้ ลองขโมยใหม่ มาถึงความเห็นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ เขาได้บอกว่าเคลมโบเดีย ชื่อนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆ ต้องมโนทะลุมิติจริงๆ ถึงจะเป็นได้ จบแล้วนะครับกับคอมเมนต์บางส่วนของเรื่องนี้ ชมคลิปนี้แล้วท่านมีความเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ให้เรารู้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบและขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ